Good morning คิริน แม่กำลังจะพาคิรินไปไหน หาหมอฟัน โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ
กลัวเหรอลูก กลัวเหรอคะ
แต่คือก็คงมีบางวันที่หลุดเหมือนกันนะ
อ่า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 
แล้วคือตอนนี้เหมือนแม่สังเกตว่าด้านในเนี่ยค่ะมันจะเป็นเหมือนคราบเหลืองๆ
ค่ะ เหลืองเหลืองโอเคโอเค
อะไรเงี้ยก็เลยวันนี้อยากให้คุณหมอดู
แล้วตอนนี้ชอบกินอะไรคะช่วงนี้
กินอะไรบอกคุณหมอไปสิ
คินชอบกินอะไรลูก
ชอบกินลูกอมมาก
<laughs> จริงเหรอคะลูกอมแบบไหนแบบแข็งแข็งหรือเหนียวเหนียว
ทั้งคู่เลยค่ะ
ชอบสองแบบเลยกิน ขวบแล้ว4 ขวบล่ะ โอ้จริงเหรอ4 ขวบจะให้นอนบนตัวคุณแม่4 ขวบจะนอนข้างๆคุณแม่ หรือจะนอนห้องตัวเอง ชูสองนิ้วให้คุณพ่อหน่อยสิ
ชูสองนิ้วได้ไหมแก
ได้ไหมคะ งงแล้วค่ะ หยิบเลยค่ะ
ไม่ใช่เลยอ่ะขอบคุณค่ะคุณหมอก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
หยิบเลยค่ะ ค่ะเก่งมากค่ะลูก
อ่ะลูกหยิบได้เลย
หยิบเลยค่ะเอาเลยค่ะ ดึงไปเลยใส่นิ้วเราเลยค่ะลูก ปึ๊บโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> สำหรับคนเก่งค่ะลูกโอเค ถ้าเราหันไปทางนี้อาจจะต้องให้คิรินเขาเอียงนิดนึงแล้วคุณแม่แหวกแก้มเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็จะเข้าไปถึง
หันใหม่ ค่ะ
ข้างในตรงนี้ได้เนาะนะคะคิรินอาจจะหันมุมหน้าออกมานิดนึง
อืมค่ะ แล้วก็เอาขึ้น
ไม่ขยับเหมือนเดิมค่ะซ้ายขวา แค่นี้ค่ะหน้าหลังแค่นี้ค่ะขยี้ไปเลยค่ะตรงขอบเหนือค่ะ
ค่ะ
ซี่หนึ่งเราตั้งใจว่า10 ที
ค่ะ
นะคะแล้วก็ขยับไปทุกซี่ โอเคไปทุกซี่เหมือนเดิมเลยข้างบนก็ขยี้ข้างนี้ก็ยี้พอมาข้างหน้าก็ตั้งตั้งตั้งเหมือนเดิมโอเคคือเราแค่ยังเป็นหน้าหลังแค่นี้ไปทุกซี่เลยนะข้างบนเหมือนกัน
โอเค
อืม
โอเคไหมคะ ถือไว้
ขอ อันนี้
เย้เรียบร้อยแล้วลูกสาวเก่งมาก หาหมอฟันค่ะ จินจ๋า รีวิวทำฟันหน่อยสิ ทำฟันเป็นยังไงบ้างโอ้โห ไม่ต้องจับก็ได้ คุณหมอเขาทำอะไรบ้างคะ คุณหมอเขาขัดขัดขัดใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ใส่อะไรลูกเคลือบอะไรให้ลูกฟูอะไร fluoride ตอนนี้แม่จะให้รางวัลด้วยกันมากินอะไร
มากินออโตย่า
เหรอกินอูอะไรวันนี้สั่งอะไร
อูด้ง
สั่งอูด้งอีกแล้วเมนูโปรดที่ออโตย่าลูกมีอะไรมั่ง
มี ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ไม่มี ข้าวหน้ากระต่าย
แล้วอูด้ง
แล้วก็อูด้งใช
พอ่ละ
พอละมีแค่สองอัน อืม แล้วข้าวมันไก่ต้องไปกินที่ไหน
กินที่ร้านอื่น
ที่เกรฮาวป่ะ เกรฮาวข้าวมันไก่อร่อยใช่ไหม โอเคเยี่ยมภารกิจวันนี้ ถือว่า ผ่านนะคะ ฟันก็ต้องแปรงให้สะอาดนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คือลูกแปรงเองได้แต่คือแม่ หรือพ่อก็ต้องช่วยแปรงจนกว่าอายุเท่าไหร่ที่คุณหมอบอก8 ขวบนะนี่ขนาดแม่แปรงทุกวันนะก็ยังมีแบบเป็นคราบคราบ เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องแปรงให้ แบบให้ดีเลยอ่ะ